Luckin Coins บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Luckin Coins เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เอาละครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยด้วยละกันครับมาวันนี้เดี๋ยวขอแนะนำเรื่องของสายฟรีนะครับว่าภาคนี้ควรที่จะเติมเสริมเติมเพิ่มอะไรไหมเนาะนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับที่มองว่าถ้าเรามีตัวนักเตะที่ดีอยู่แล้วนะครับผม จะภาคนี้หรือภาคไหนก็ตามนะครับถ้าเราเล่นนักเตะเข้ามือนะครับเราไม่จำเป็นต้องเติมตามกระแสนะครับอ่าแต่ว่าก็ไม่ผิดหรอกเนาะเรื่องของการเติมนะครับอยู่ที่ว่าเรามีทุนทรัพย์ในการเติมนะครับผมไม่ผิดแน่นอนนะครับ ผมถ้าเรามีเติม
Pasión y el fervor se sienten en cada rincón del estadio.
มีเหลือใช้เหลือจ่ายนะครับผม
Es un típico partido de esta región donde veremos un despliegue de
จัดได้ นะครับไม่มีผิด เนาะนะครับแต่ว่า ถ้าใครเป็นสายฟรีเนาะนะครับผมแต่ว่าอยากจะเติมทุกอาทิตย์ทุกวันอะไรแบบนี้นะครับ
Rummenigge.
ถ้าถามว่าถามในมุมมองของ
Stoichkov.
channel เองเนาะนะครับ channel มองว่าอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับนอกจากว่า
Corta el balón. Se metió en problemas.
เราดูทีมของเราแล้วนะครับรู้สึกว่าทีมของเราเนี่ยหน้าไม่คมนะครับกลางไม่ได้
¡El disparo!
หลังรั่วนะครับแต่ก็ต้องดูว่าเราเล่นเนี่ย เราเล่นเป็น ไหม
Se jugó en corto.
<laughs> เล่นเป็นในที่นี้ก็คือเราใช้ประโยชน์จากตัวนักเตะเหล่านั้นได้ถูกต้องไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้า
El balón le llega. Esta ¡Impactó!
เราเล่นในลักษณะประมาณไหนนะครับผมตะบี้ตะบันยิงจนเกินไปก็ อาจจะยิงไม่ได้นะครับผมต้องหา
Eden Hazard merece la mayor.
มุมหาพื้นที่ในการจบด้วยนะครับผมการเล่นกอง หน้า
Voltea y va hacia atrás.
กองกลางก็เหมือนกันนะครับผมหาตัวที่ เอ ไอดีๆมาเล่นนะครับ
¡Stoichkov! Kevin De Bruyne decide jugarla atrás.
ถ้าเรา ใช้สิบเอ็ด ตัวจริงเป็นตัวยืนปักหลักได้แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเพิ่มเลยก็ได้นะครับผมสำหรับ
¡Otro disparo!
คนไหนที่เล่นสายฟรีแบบ channel นะเนี่ยผมก็เติม บ้างนิดหน่อยนะครับผมตามงบประมาณนะครับ
¡Qué decisión tan inteligente! Esa es la recompensa por ejecutar bien las cosas básicas.
หรือ อีกวิธีหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นเรื่องของการประหยัดก็คือ เราอาจจะไป จัด ไอ ดีมาเนี่ยผมแล้วก็เปลี่ยนไป
Maestría lo hizo. Parece que ya lo había hecho un millón de veces.
เรื่อยๆแล้วก็จัด มาเรื่อยๆอะไรแบบนี้แค่เอามาเล่นนะครับแต่นี่ก็จะเป็นในกรณีที่แบบ
Solo hay un gol de diferencia.
คนที่ไม่ได้มี ไอดี หลักนะครับผมอ่ะ
Este saque de meta.
แต่ถ้าคนไหนที่เล่นแบบมี ไอ ดี หลักอะไรแบบนี้ก็ ถามว่าเติมได้ไหมก็เติมได้นะครับแต่ก็ต้องดูตัวนักเตะที่เราจะใช้งานด้วย
Luka Modric.
ว่า
Balón por arriba.
ตัวที่เราเติมมาเราใช้งานมากน้อยเพียงใดนะครับผมเพราะว่าบางทีเราเติมมา
Lindo pase. ¡Stoichkov! Salir victorioso.
นักเตะก็ไม่ค่อยได้ใช้ อะไรแบบนี้เนี่ยผม
Barcelona se va al descanso con una ligera ventaja de dos a uno en un partido bastante disputado.
บางทีก็ ศูนย์ทองไป เปล่าๆนะครับผมไปเติมมาก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่บางตัวอะไรแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้เติมตัวที่แบบเราถนัดจริงๆเล่นเข้ามือจริงๆเนี่ยผมอ่ะสำหรับการเติมเนาะนะครับผมอันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของ
Segundo tiempo. Lam. Busca el pase cruzado.
อ่าสาย ฟรีนะครับหรือสายเติมก็ได้นะครับผม
Eden Hazard intenta filtrarla.
แนะนำว่าการเติมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจและก็การใช้งานนักเตะที่เราเติมมานะครับผม
¡Avanza! ¡El cañonazo! Bien, jugó a lo seguro.
ก็อย่าเติมเกินตัวละกันนะผมเก็บเงินไว้เติมสร้างทีมให้มันโหดให้มันตึงเนี่ย อ่า
Bola para Kevin De Bruyne.
เรามีตัวนักเตะเก่งก็จริงแต่ ว่าถ้าเราเล่น
¡Mira qué buen balón! ¡Le pega!
ไม่ถึง เกณฑ์นักเตะมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะผมอ่ะ สำคัญเลยให้ตัวตัวเองเนี่ยไปฝึก การเล่นให้มันโหดนะครับผมหลังจากนั้นพอเราเล่นโหดแล้วนะผมตัวนักเตะมันจะเสริมเข้ามาช่วยเราเองนะครับผมอย่างนี้
Luka Modric
channel ก็ยังใช้เมสซี่ร่างเดิมอยู่นะครับผม สตอยคงสตอยคอฟเอโต้ร่างเดิมเนี่ยผมก็ไม่ได้เติม
¿Cuándo se ve algo así? Casi poesía el movimiento por la forma tan perfecta en que se acomodó.
ร่างใหม่เพราะว่า เออก็ มองว่ามันค่าพลังมันไม่ได้ต่างกันมากอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็ยังใช้ร่างเดิมๆอยู่นะ
Y consiguieron una
ครับผมแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะต่อกรกับคู่แข่งได้ไต่ดิวิชั่นได้นะครับขึ้นซีซั่นหนึ่งแทบทุกซีซั่น
Qué instinto, qué calidad para atajar.
ได้อะไรแบบนี้ มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะนะครับผมในมุมมองของ channel นะนะครับหรือใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาละกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับสายฟรีนะครับผมอ่ะ ก็บางคนถามมาว่าพี่ครับผมต้องเติมเยอะไหมอะไรแบบนี้นี่ผมอ่ะก็ไม่ต้องเน้นอะไรขนาดนั้นก็ได้นะผมแค่เราเติมตามที่เรามีกำลังทรัพย์พอเนอะอ่ะพอที่เราจะไหวนั่นแหละนะครับผมนอกนั้นเราก็ไปพัฒนาฝีมือเอานะผมเราก็สามารถที่จะเล่นได้ทุกอีเวนต์แหละนะครับผมขอแค่เราฝีมือดีนะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม